สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับประจำวันที่ สิบหก เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube อีก สอง ช่องทางให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของคาริมเบนเซม่านะครับเป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่า Manchester United เนี่ยให้ความสนใจคาริมเบนเซม่าจริงนะครับในตอนที่ตั้งแต่ป๋าเนี่ยคุมทัพอยู่แมนยูก็ให้ความสนใจตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยก็มีข่าวว่าทางคาริมเบนเซม่าเนี่ยเป็นที่สนใจของแมนยูซึ่งแมนยูอาจจะมีการยื่นข้อเสนอการยืมตัวในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนี้นะครับมาประสานงานกับแนวรุกของแมนยูมาเป็นตัวเลือกนะฮะรวมไปถึงมาส่งเสริมราสมุสฮอยรุนศูนย์หน้าประสบการณ์น้อยของทีมนั่นเองนะครับแต่หลักๆก็คือมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับการจบสกอร์นั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับมันมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการดึงตัวเบนเซม่าเพิ่มขึ้นละนะครับเนื่องจากมาก้าครับสื่อดังของฝั่งสเปนเนี่ยมีการระบุว่าคาริมเบนเซม่ามีโอกาสย้ายกลับมาเล่นในเวทียุโรปอีกครั้งหนึ่งในช่วงตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไปนะครับหลังจากที่อัลเอติฮัดต้นสังกัดของเบนเซม่าเนี่ยมีการตัดรายชื่อของเจ้าตัวเนี่ยออกจากแคมป์การฝึกซ้อมที่ดูไบมันก็มีเหตุผลนะที่มีการตัดรายชื่อคาริมเบนเซม่าออกจากแคมป์การฝึกซ้อมคือเขาบอกว่าคาริมเบนเซม่าเนี่ยมีการผิดระเบียบวินัยแล้วก็รอบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกโดยก่อนหน้านั้นเบนเซม่าเคยพลาดซ้อมเมื่อปีที่แล้วไปถึงสามครั้งด้วยกันนะครับแม้กระทั่งช่วงก่อนวันหยุดยาวยังเป็นทางการของทางสโมสรช่วงก่อนคริสต์มาสแล้วก็รอบล่าสุดนี่แหละนะครับที่มีการถึงขั้นตัดรายชื่อออกไปเลยมันก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญนะฮะที่ทำให้มีโอกาสสูงครับที่คาริมเบนเซม่าเนี่ยจะย้ายทีมออกจากทีมทันทีในช่วงตลาดมกราคมเพียงแต่ว่าการย้ายทีมเนี่ยเชื่อกันได้ว่าอัลเอติฮัดเนี่ยคงต้องการค่าตัวที่เหมาะสมในการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าการเซ็นสัญญาแบบถาวรนั่นเองนะครับคือเหมือนกับกระแสข่าวจากหลายแหล่งเนี่ยหลายๆประเทศเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการรายงานกันออกมาว่าเหมือนกับคาริมเบนเซม่าเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการปรับตัวที่ซาอุนะครับแล้วก็ต้นสังกัดณปัจจุบันนั่นเองนะครับทำให้การเป็นอยู่อะไรต่างๆก็ไม่ได้อยู่ในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นครับมันมีหลักฐานยืนยันจากปากของริโอฟีนานนะฮะคือมันเป็นโปรแกรมที่ Manchester United เนี่ยทำศึกกับโอลิมปิกลียงนะครับต้นสังกัดเก่าของคาริมเบนเซม่านั่นแหละย้อนกลับไปในช่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลียงในปี สองพันแปด นะครับหลังจากจบเกมเนี่ยเซอร์เล็กฟูสันก็มีความต้องการที่จะคุยกับคาริมเบนเซม่าในระหว่างอุโมงค์เดินเข้าไปห้องแต่งตัวนะครับแต่ว่า สุดท้ายเจ้าหน้าที่ของทีมเนี่ยก็มีการพาตัวเบนเซม่าออกไปเสียก่อนนะครับ คือมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนแหละว่าป๋าเนี่ยต้องการใครเขาจะแบบเดินประกบชิดตัวเดินเข้าไปหาทันที ป๋าเนี่ยก็เคยมีการให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ โดยที่ป๋าเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยพยายามใช้เงินจากการขายคริสเตียโนโรนัลโดมาซื้อคาริมเบนเซม่าในตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ แล้วก็ทีมเนี่ยรู้สึกว่าเบนเซม่าสามารถพัฒนาได้อีกไกล มีทั้งเรื่องของความแข็งแกร่งร่างกายที่ดี สถิติการทำประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการทุ่มเม็ดเงินที่คุ้มค่าแล้วกัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตอนนั้นมีการเคาะราคาออกมา สี่สิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งสโมสรเนี่ยมองว่ามันแพงเกินไป เพราะว่าแมนยูเนี่ยจ่ายเต็มที่ได้ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นดีลที่ไม่เกิดขึ้นนะครับ ริโอเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุด ก่อนหน้านั้นเป็นการสัมภาษณ์เกี่ยวกับย้อนกลับไปนะครับ แต่ว่าล่าสุดพอมันมีข่าวว่าเบนเซม่าเนี่ยก็มีโอกาสย้ายมาแมนยูนะ ริโอเนี่ยเขาก็เชียร์ทันทีนะครับว่ามันจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ แมนยูเนี่ยเคยเซ็นทั้งโรนัลโดตัวเก่ามา ราดาเมลฟานเกานะครับ เอสันคาวานี่ สลาตันเข้ามา แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเกิดประโยชน์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นในรายของเบนเซม่าเนี่ยคุณจะปฏิเสธได้อย่างไรนะครับ คุณต้องเซ็นมันเข้ามานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเซ็นเงินเข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนรอบข้างได้นะครับ อย่างราสมุสฮอยรุนหรือแนวรุกอายุน้อยนั่นเองนะครับ ที่สามารถเอาเบนเซม่าเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะครับ ในเรื่องของการช่วยทีมเรื่องของคุณภาพต่างๆเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยๆเนี่ยฮอยรุนมันได้แบบมีแบบอย่างอยู่ในทีมอ่ะมันได้ทำตามได้ มันได้ศึกษาได้กับคนใกล้ตัวนะครับ เบนเซม่าก็ผ่านเกี่ยวกับเวทีระดับท็อปของโลกมามากมาย คือรางวัลการันตีแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นตัวอย่างที่ดี ริโอเนี่ยเขาก็เชียร์นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่มีการ confirm เลยก็คือชองมิเชลโอลาสนะครับ อดีตประธานสโมสรของทางโอลิมปิกลียงเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าเบนเซม่าเนี่ยเคยมีการบอกปฏิเสธ Manchester United นะครับ แล้วก็แมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอมาที่ลียงจริง แล้วก็ให้เบนเซม่าจริงนะครับ แต่ว่าเบนเซม่าเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดมากกว่า ทั้งๆที่ราคาเนี่ยก็น้อยกว่าด้วยนะครับ อ่ะ นี่คือสิ่งที่มีการ confirm กันออกมานะครับ หลักฐานยืนยันจากหลายๆปากนะครับว่าแมนยูเคยสนใจเบนเซม่าจริงเกี่ยวกับความสนใจเมื่อก่อน แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆในช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับ ทีนี้เรามาดูกระแสข่าวอื่นๆกันบ้าง อย่างเช่นโรมาโน่นะครับ โรมาโน่บอกว่าสถานการณ์ของแมนยูกับเบนเซม่าเนี่ยยังไม่มีอะไรอย่างเป็นทางการหรือมีความคืบหน้าในตอนนี้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งของ Talk Sport นะครับ สื่อกีฬาเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเพื่อ นำเข้าคาริมเบนเซม่าแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นดูจากกระแสข่าวเนี่ยก็ยังนิ่งอยู่ถึงแม้ว่าบางกระแสอาจจะมีการเล่นข่าวไปแล้วว่าแมนยูติดต่อไปแล้วนะครับมีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็พูดคุยในทิศทางที่ดีด้วยและบางสื่อก็บอกว่าจะเป็นการยืมตัวในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับข้อมูลตามนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคาริมเบนเซม่าแฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อส่วนตรงผมเนี่ยผมก็เอาหมดนะครับในช่วงนี้เพราะว่าเข้าใจนะครับเพราะว่าแมนยูไม่มีเงินมากพอนะครับเราเลือกมากไม่ได้นะฮะถ้าเลือกมากได้เราก็ต้องหาตัวท็อปพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับแต่แมนยูทำได้เพียงแต่ยืมตัวนะครับแล้วก็ต้องมีการประหยัดงบนะฮะเพราะฉะนั้นเบนเซม่าแก่แล้วก็จริงแต่มันเลือกมากไม่ได้ไงเราก็ต้องเอามาก่อนนะครับเป็นตัวเลือกเป็นเรื่องของตัวประสบการณ์ก็ได้เหมือนกันนะครับแก้ขัดไปก่อนแล้วก็ค่อยไปว่ากันในช่วงซัมเมอร์ดีกว่านะครับถ้าเกิดแบบอยากซื้อศูนย์หน้าตัวเก่งระดับท็อปแบบเป็นจริงเหมือนจังเข้ามาตัวสดๆเข้ามานะครับส่วนในรายของเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะแล้วก็ทีมของ Ineos เนี่ยนะครับโรมาโน่ให้ข้อมูลออกมาครับว่าตอนนี้กลุ่ม Ineos เนี่ยเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะของสโมสรอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในช่วงเดือนนี้นะฮะจะได้เห็นว่าการทำข้อตกลงต่างๆเนี่ยคณะกรรมการของแมนยูเนี่ยก็ต้องมีการเข้าไปพูดคุยกับทางกลุ่ม Ineos เช่นเดียวกันนะครับก็มีส่วนในการแสดงความคิดเห็นเบื้องต้นได้ละนะฮะสำหรับกลุ่ม Ineos นะฮะแต่ถ้าเกิดอยากให้แบบอย่างเป็นทางการเนี่ยก็อย่างที่เซอร์เจมบอกนะครับต้องรอการอนุมัติในช่วงประมาณเดือนหน้ากลางเดือนหน้าประมาณนั้นครับแล้วก็หลังจากนั้นจะมีส่วนร่วมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีส่วนร่วมได้แหละการแบบว่าพูดคุยหรือว่าออกปากออกเสียงเบื้องต้นนะครับแล้วก็การนำผู้อำนวยการทางด้านกีฬาเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับก็อยู่ในช่วงที่เซอร์จิมบอกนั่นแหละว่าในช่วงกลางเดือนหน้าเนี่ยหวังว่าจะไม่มีปัญหาแล้วก็ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการหลังจากนั้นก็จะมีการแต่งตั้งมีการค้นหาสรรหาบุคลากรสำคัญอย่างเช่นผู้อำนวยการทางกีฬาอาจจะเป็นแดนอาร์สเวิร์ดพอมิเชลนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยรายชื่อนะครับก็น่าจะเริ่มมีการนำตัวเข้ามาควบคุมบริหารทางด้านฟุตบอลเพิ่มขึ้นละเราจะได้เห็นการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนหน้านะครับข้อมูลจากโรมาโน่ตามนี้นะแล้วก็โรมาโน่ก็มีการให้ข้อมูลในเรื่องของฟากุนโดนะครับ แอล เอ Galaxy มีความสนใจซื้อฟากุนโดเปสตี้จริงนะครับแต่ว่าดีลดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากอาจจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินด้วยนะครับ พี เอส วี นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยังคงมีการตามล่าตัวฟากุนโดแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งทีมของลีกฮอลแลนด์ก็ให้ความสนใจเหมือนกันแล้วก็มีการเข้าไปสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ด้วยเพราะฉะนั้นโอกาสการย้ายทีมของฟากุนโดก็มีเหมือนกันอาจจะเป็นในรูปแบบการยืมตัวหรือว่าขายขาดแล้วก็มีออปชั่นซื้อกลับเหมือนเมสบี้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการปล่อยตัวแบบเรื่อยๆนะครับพอพูดถึงเมสบี้นะครับก็มีการคอนเฟิร์มทันทีนะครับว่ามีการปล่อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับยืมตัวจนจบฤดูกาลแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดในราคาประมาณ สิ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ได้นะครับ confirm ตามนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่ทางสโมสรเตรียมปล่อยตัวก็คือแดนกอลนะครับก็เดลิเมลบอกว่ามีทีมอย่างโบรตันนะครับแบ็กพูลแล้วก็ชิลเบอรี่ทาวน์นะครับมีฟริสวูดนะครับที่สนใจยืมตัวไปใช้งานนะครับในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาออกนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นดาวรุ่งที่ก็มีโอกาสโดนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่อยู่แล้วบ้างนะครับก็ถ้าเกิดยังไม่ work หรือขาดโอกาสการลงสนามเนี่ยก็ต้องปล่อยกันออกไปเก็บประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับส่วนกระแสข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะเหมือนเดิมตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เนี่ยมีการระบุออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยพร้อมปล่อยตัวอารอน วันบิซาก้าออกจากทีมนะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยเตรียมใช้ออปชั่นขยายสัญญาวันบิซาก้าออกไปอีกหนึ่งปีเพื่อทำให้ไม่เสียนักเตะรายนี้แบบฟรีๆแล้วก็ทำการขายแบบถาวรเพื่อนำงบเนี่ยเข้ามาซื้อนักเตะรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับทีนี้มันก็มีกระแสข่าวโยงไปที่ทางฝั่งของโอลิเซ่ด้วยนะครับที่เป็นแนวรุกของคริสตัลพาเลซแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะครับทำไมวันบิซาก้ากับโอลิเซ่ถึงมีการเกี่ยวโยงกันนะครับโดยที่ อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาไล่มาก่อนไล่ข้อมูลมาก่อนว่าแมนยูเนี่ยให้ความสนใจไมเคิลโอลิเซ่จริงนะครับแต่ว่าบุคลากรภายในทีมเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจหรือว่ายกมือเห็นด้วยนะครับมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยทางฝั่งไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็มองว่าเราเนี่ยเคยล้มเหลวกับการซื้อนักเตะของพาเลซมาแล้วอย่างเช่นวันบิซาก้าหรือวิลฟรีดซาฮาที่ดึงเข้ามาแล้วก็ไม่สุดนะครับวันบิซาก้าทำได้ดีไหมก็ดีแต่ว่ายังไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นในรายของโอเดเซ่เนี่ยมันก็เลยเกิดความลังเลไงที่ไม่เห็นด้วยพร้อมกันแล้วก็เหตุผลที่ทำไมโอเดเซ่เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับวันบิทด้วยเนื่องจากว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่แมนยูเนี่ยจะเข้าไปหาคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์โดยที่สนใจไมเคิลโอเลเซ่แน่นอนแล้วก็อาจจะเอาวันบิซาก้าเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนะครับในการคว้าตัวโอเลเซ่อาจจะเป็นการตัดเรื่องของเม็ดเงินการจ่ายด้วยแหละแล้วก็เอาเงินบวกกับนักเตะหนึ่งรายเนี่ยให้กับคริสตัลพาเลซไว้พิจารณาดูนะครับว่าพาเลซเนี่ยสนใจไหมในการปล่อยโอเลเซ่มาแล้วก็เอาวันบิทไปแล้วก็บวกเงินอีกก้อนหนึ่งไปนะครับทั้งฝั่งของ Liverpool chelsea ก็สนใจไมเคิลโอลิเซ่เช่นเดียวกันนะครับนี่คือข้อมูลที่ อี เอส พี เอ็น เนี่ยเขาให้ข้อมูลกันออกมาผมก็สรุปมาให้รับฟังแล้วกันนะครับแฟนพีเห็นด้วยหรือเปล่านะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้อีกกระแสหนึ่งครับที่โยงไปหาไมเคิลโอลิเซ่ครับตามรายงานจาก Evening Standard ครับเขาก็ได้มีการรายงานกันออกมาว่าไมเคิลโอลิเซ่ปีกของคริสตัลพาเลซเนี่ยถูกยกให้เป็นเป้าหมาย รายสำคัญที่ทางสโมสรเนี่ยต้องการนะครับก็คือแมนยูต้องการในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะฮะคือมันเป็นการวางแผนของทางเซอร์จิมแล้วก็ทีมงานชุดใหม่ที่ต้องการยกเครื่องใหม่หลังจากจบซีซั่นนี้โดยที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางเซอร์จิมทีมงานเซอร์จิมแล้วก็สโมสรเนี่ยมีความคิดเห็นเดียวกันว่าต้องเสริมด้วยนะครับนอกจากตัวรุกแนวรับตัวกลางอย่างเช่นยารอดเบดเวดของเอเวอร์ตันชองแทตัวดีโบนะครับก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมเหมือนกันมีหลายๆทีมในอังกฤษให้ความสนใจในยุโรปให้ความสนใจแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ซื้อในช่วงตลาดมกราเนี่ยค่อนข้างยากนะครับการนำตัวกันเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการขายนักเตะทำเงินเข้าสโมสรก่อนนะครับเพื่อทำให้ balance ทางด้านการเงินเนี่ยมันคล่องขึ้นนะครับไม่ผิดต่อเรื่องของกฎการเงินนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเชื่อกันได้ว่าเซอร์จิมวางแผนเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเรื่องของการผิดกฎหรือโดนกฎการเงินตามจี้เนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นการใช้เงินนั่นแหละว่าเซอร์จิมจะมีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมกับทีมอย่างเป็นทางการได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการทุ่มงบประมาณต่างๆเนี่ยก็น่าจะทุ่มกันหนักๆเนี่ยในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนักเตะอีกหนึ่งตำแหน่งที่แมนยูต้องการก็คือตำแหน่งศูนย์หน้านะครับตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยต้องบอกว่าเอเวอร์นิงสตาร์ดบอกว่าสเปคที่ทางฝั่ง Ineos ต้องการเนี่ยก็คือศูนย์หน้าระดับท็อปที่คล้ายๆกับแฮร์รี่เคนนะครับย้ำนะว่ามีคุณสมบัติตัวท็อปแบบแฮร์รี่เคนไม่ใช่ว่าแมนยูต้องไปดึงแฮร์รี่เคนเข้ามานะเราต้องมองหาศูนย์หน้าตัวท็อปมีคุณภาพมีคุณสมบัติคล้ายๆกับแฮร์รี่เคนเข้ามาเป็นตัวความหวังในเรื่องของการจบสกอร์ได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งตำแหน่งที่เราต้องการด้วยในช่วงซัมเมอร์นะครับก็เท่ากับว่ามีแนวรุกนะครับตัวด้านข้างศูนย์หน้านะครับแล้วก็มีกองหลังตัวกลางที่ทางกลุ่ม Ineos เนี่ยเขาวางแผนเอาไว้เบื้องต้นนะครับรวมไปถึงการปรับปรุงเกี่ยวกับสโมสรในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับการฟื้นฟูอัปเกรดสนามการแข่งขันสนามฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการเริ่มทำตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับการหาบุคลากรเข้ามาทำงานในส่วนของเบื้องหลังของทางสโมสรพวก director ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเซอร์จิมจะจัดการและหลังจากนี้นะฮะก็น่าจะเป็นในช่วงเดือนหน้าเป็นต้นไปแล้วแหละอย่างที่เซอร์จิมบอกกันมาว่าต้องรอการผ่านการอนุมัติการยืนยันจากหลายส่วนก่อนนะครับหวังว่าจะไม่มีปัญหาแล้วก็เลื่อนไปอีกนะครับถ้าเลื่อนไปอีกก็ต้องเลื่อนโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยไปอีกหลายเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าให้เร็วที่สุดก็คือในช่วงเดือนหน้านี่แหละทุกๆอย่างเนี่ยมันจะได้แบบขยับสักทีนะฮะการปรับปรุงสโมสรวางแผนการเสริมทัพบุคลากรสำคัญเบื้องหลังเนี่ยเข้ามาสักทีนะครับข้อมูลตามนี้ครับน่าสนใจมากรายงานจาก Evening Standard นะฮะแล้วก็ประเด็นของมาร์ซิยาลนะครับรวมไปถึงวารานด้วยนะครับตามรายงานจาก Sky Sports เนี่ยก็มีการระบุกันออกมาครับว่า ตอนนี้ทางสโมสรเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงขั้นตอนการเจรจากับวารานเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็มีความสนใจที่จะอยู่กับทางสโมสรต่อไปแต่ว่าเราทราบกันดีว่าทางสโมสรเนี่ยก็อยากให้วารานเนี่ยลดเรื่องของค่าเหนื่อยลงมานะครับตอนนี้ก็ยังคงมีการเจรจาแบบต่อเนื่องนะครับในการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับส่วนแนวรับรายใหม่ที่แมนยูมีโอกาสเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเมทไทเดลิกนะฮะแนวรับที่เป็นเด็กเก่าของเอริกเทนฮากนะครับคือแมนยูเนี่ยมีโอกาสก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูเคยสนใจแต่ว่าแมนยูก็ไม่ได้แบบมีการเดินหน้าแบบเต็มกำลังมากพอแต่รอบนี้ฟอร์เดนเพเทนเบิร์กบอกว่าแมนยูมีโอกาสนะเนื่องจากแมทไทเดลิกเนี่ยกองหลังของทางบาเยิร์นไม่พอใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของตัวเองหลังจากที่เป็นเพียงตัวเลือกรองจากคิมมินแจแล้วก็ไดโยอุปาเมกาโนนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ถ้าเกิดสถานการณ์เป็นอยู่แบบนี้จนจบซีซั่นเนี่ยเดลิกเนี่ยก็ไม่อยากอยู่กับบาเยิร์นอีกต่อไปแล้วนะครับก็คือต้องการย้ายทีมนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยเขาไม่อยากย้ายหรอกแต่สถานการณ์เนี่ยมันบีบบังคับแบบนี้นะฮะเมื่อไม่ได้ลงเล่นเขาก็ต้องย้ายไปลงเล่นกับสโมสรอื่นที่พร้อมให้โอกาสมากกว่าซึ่งทางสโมสรแมนยูเราเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเดลิกมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็อาจจะกลับมาล่าตัวเดลิกอีกครั้งก็ได้เพราะว่ารอบนี้อย่างที่บอกไปครับมันก็พอมีช่องว่างในการเข้าไปเจรจาแล้วก็มีโอกาสพอสมควรแนวรับอีกหนึ่งคนครับที่แมนยูสนใจก็คือโรนัลด์อาราโคนะครับมีรายงานออกมาว่าแมนยูเนี่ยติดต่อหาบาร์เซโลนาเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับโรนัลด์อาราโคจริงนะครับฟอร์เรนเพเทนเบิร์กรายงานตามนี้นะฮะแต่ว่าแนวรับรายนี้มีราคาอยู่ที่แปดสิบล้านยูโรครับแล้วก็ดูเหมือนว่าอาราโคเนี่ยต้องการอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปเพราะฉะนั้นดีลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของทางฝั่งแมนยูเลยนะฮะทั้งสองดีลนั่นแหละนะครับอีกหนึ่งกระแสที่ฟอร์เรนเพเทนเบิร์ก confirm มาก็คือแมนยูเนี่ยให้ความสนใจโยชัวเซิร์กซีนะครับศูนย์หน้าของทางโบโลญญาเป็นหนึ่งในเป้าหมายการเสริมทัพของแมนยูในช่วงตลาดหลังจากจบซีซั่นนะครับหลังจากที่ดาวยิงวัยยี่สิบสองปีทำไปแล้วแปดประตูแล้วก็สี่แอสซิสต์จากการลงเล่นยี่สิบสองเกมทุกรายการนะครับมีออปชั่นฉีกสัญญาอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรนะครับในช่วงซัมเมอร์นั่นเองก็กระแสข่าวจากนักข่าวคนดังตามนี้นะฮะสามดีลด้วยกันที่แมนยูอาจจะได้ลุ้นส่วนในรายของมาร์ซิยาวนะครับที่ติดค้างกันเอาไว้ก็คือล่าสุดมีรายงานออกมาว่ามาร์ซิยาวเนี่ยได้มีการบอกปัดข้อเสนอทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดซื้อขายในช่วงมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ก็ตามคือนักเตะเนี่ยมีความต้องการเล่นอยู่ในยุโรปต่อไปนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้หรือว่าลีกอื่นๆก็ได้ในยุโรปนะครับถึงแม้ว่าทางซาอุเนี่ยเขาต้องมีความสนใจในการดึงตัวมาร์ซิยาวเข้าไปร่วมทีมแล้วก็พร้อมเรื่องของเม็ดเงินมหาศาลเพื่อโน้มน้าวใจก็ตามนะครับปิดท้ายครับในเรื่องของมุมมองทางรอยคีนแล้วก็ ทางฝั่งของเนวิลนะครับรอยคีนเนี่ยเขาก็คอมเมนต์ออกมานะว่าราสมุสฮอยรุนเนี่ยยังไม่คู่ควรที่จะเป็นศูนย์หน้าตัวจริงให้กับแมนยูนะครับหลักๆเนี่ยก็คือความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ประสบการณ์ยังน้อยเกินไปก็เลยยังคาดหวังในการลงเล่นเป็นตัวจริงทุกเกมไม่ได้เบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับรอยคินเขาก็แนะนำดีนะว่าอยากให้ฮอยรุนเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นตัวสำรองไปก่อนลงเล่นบอลถ้วยไปก่อนหรือว่าอะไรสักอย่างไปก่อนนะครับก็คืออายุยังน้อยด้วยส่วนหนึ่งนะฮะมาคาดหวังแบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นความกดดันด้วยแล้วก็นักเตะเนี่ยพอเล่นได้ไม่ตามเป้าเนี่ยก็จะโดนวิจารณ์แบบนี้นั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นต้องหาคนมาเป็นตัวอย่างให้กับเด็กคนนี้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องหาตัวแทนลงเล่นเป็นประจำแทนฮอยลุนไปก่อนนะครับพอนักเตะเนี่ยหรือว่าฮอยรุนมีประสบการณ์เนี่ยเราก็ค่อยดันขึ้นมาเป็นตัวจริงในอนาคตก็ยังไม่สายนะครับตามนี้นะอีกเรื่องหนึ่งที่รอยคินคอมเมนต์มาก็คือจังหวะผิดพลาดนะครับในเกมที่เราพบกับสเปอร์นั่นแหละโดยที่ทางรอยคีนเนี่ยมองว่าโอนาน่าเนี่ยทำได้ไม่ดีนะครับก็คือโอนาน่าเนี่ยในจังหวะที่เป็นลูกตีเสมอแล้วกันโอนาน่ายืนอยู่บนเส้นนะครับและรอยคินบอกว่าผมเนี่ยอยากให้เขาขยับออกมาแล้วก็คุมพื้นที่ในกรอบหกหลามากกว่านะครับคือแบบไม่กล้าออกมาตัดบอลนั่นเองแกรี่เนวิลก็แสดงความคิดเห็นแบบเดียวกันนะครับว่าโอนาน่าเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมาตัดบอลในจังหวะที่ริชาร์ลิซอนเนี่ยโหม่งให้กับทางสเปอร์ไปตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะฮะส่วนจังหวะของแม็กโทมินีก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเป็นจังหวะที่ไม่ควรพลาดนะครับมันต้องเป็นประตูเขาโหม่งคนเดียวโล่งๆครับแล้วก็ไม่มีใครเข้ามากดดันเขาแค่ต้องโหม่งกดลงมาเท่านั้นเองนะฮะโอเคนี่คือมุมมองทิ้งท้ายกันของเนวิลแล้วก็รอยคีนนะครับตำนานของแมนยูเรานะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ